สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง POTAETONG และสำหรับคลิปในวันนี้นะครับ ผมจะมาเอาเกลือแลกเกลือเวอร์ชันอัปเกรดนะฮะเวอร์ชัน patch สามจุดศูนย์ นั่นเองนะครับ อ่าหลังจากที่ผมเคยทำคลิปไปแล้วนะคะว่าเออควรแลกเป็นเซตไหนดีคุ้มสุดนะครับ วันนี้ผมจะมาแลกด้วยนะฮะมาดูกันดีกว่าว่าจะคุ้มไม่คุ้มจะเกลือไม่เกลือนะครับผมปะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับ โอเค แล้ววันนี้นะครับ สิ่งที่ผมอยากจะแลกนะ สุดๆเลยนะ มีอยู่สองเซต เซตที่หนึ่งคือ Crimson เซตที่สองคือ Viridescent นะฮะ แค่สองเซตนี้เท่านั้นนั่นเองนะครับผม เดี๋ยวผมจะเอา Crimson ก่อนนะครับผม สิบสาม ชิ้น มาทุกคนครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาแลกกันดูนะฮะ สิบสาม ชิ้นนี้นะครับ เซต Crimson ผมจะได้ Crimson โหดๆสักแค่ไหน ต้องมาแล้วแหละ อัตราคริความแรงคริโจมตีเปอร์เซ็นต์ฟื้นฟูพลังงาน สาม สี่ อะไรเอ่ย อะไรเอ่ย อุ้ยได้ถ้วย สี่ถ้วย โอเค เอาดูนาฬิกาก่อนนะ อื้อหือ ไปทางไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ ชิ้นนี้ เกลือ เอ้ย อันนี้พอได้นะ ถ้าออกอัตราคีฮูเต่าเลยนะฮะ เฉยๆ อุ้ย ได้อยู่แต่ tier ต่ำอ่ะ อันนี้แอบ tier ต่ำไปหน่อย ถ้วยไฟ โอ้โห ถ้วยน้ำ แต่ออฟใช้แค่ออฟเดียวนะฮะ ไม่ ไม่คุ้มเท่าไหร่ ถ้วยน้ำอีกแล้ว ถ้วยหิน ถ้วยน้ำแข็ง ตอนนี้อยากได้ถ้วยโบนัสไฟตรงเซตแล้วก็หมวก Crimson ที่เป็นอัตราคีที่มีออฟรองความแรงครินะฮะ เอาละครับผม รอบแรกเกลือ มาเข้าสู่รอบที่สองนะครับ อยากได้หมวกกับถ้วยเยอะๆ หมวกผมอยากได้ ผมอยากได้หมวกอัตราคีที่มีออฟรองความแรงคริแล้วก็ถ้วยโบนัสไฟ ออฟใช้งานได้ตรงเซตนะครับ สาม สอง หนึ่ง ต้องมาแล้ว มา มา หมวกกับถ้วยเยอะๆเลย อุ้ย หมวกสี่ใบนะฮะ เดี๋ยวมาดูด้านนาฬิกาก่อน เอ่อ เกลือนะครับ เฮ้ย อันนี้ อันนี้พอได้นะ ไปทางดีอยู่นะฮะ เกลือ เกลือ เออ อันนี้ก็ได้อยู่ ถ้าออกความแรงคีก็ฮูเต่าได้นะครับ อันนี้กลางๆอ่ะ แต่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ หมวก โอ้โห แล้วดู แต่ออฟ แหม น่ากลัวมากนะฮะ หมวกอัตราคี อุ้ย อุ้ย มา มันมา มันมา เฮ้ย อุ้ย แล้วฮูเต่าใช้หมดเลย ชีวิตคนแรงคีฟื้นฟู ถ้าออกอันที่สี่เป็นชำนาญธาตุ perfect มาก อุ้ย หมวกนี้ หมวกนี้ ต้อง ต้องไว้ตีบวกให้ดูนะฮะ เกลือ เออ เฉยๆ โอ้ย ไม่เป็นไร โบนัสไฟเดี๋ยวผมไปเอานอกเซตได้อยู่ละอุ้ย ได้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 อยู่นะ โอเคครับทุกคน และรอบนี้นะครับ ผมจะมาแลกเป็นเซตลมบ้าง เซตลมเนี่ย ผมอยากได้นาฬิกา ถ้วย และก็มงกุฎ เป็นออฟหลักชำนาญธาตุ และออฟรองขอแค่มีอัตราคีกับฟื้นฟู โอเคมากๆแล้วนะครับ มาดูกันดีกว่าว่าจะได้หรือเปล่า ไป ได้อะไรเอ่ย โอ้อันนี้ดูจากด้านซ้ายบ้างดีกว่า ว้าเกลือ กลางๆเฉยๆ อ้อโอเคอยู่ อุ้ยอันนี้สวยอันนี้สวยแต่เทียต่ำอีกแล้ว อันนี้เฉยๆชำนาญธาตุ ชำนาญธาตุชำนาญธาตุป้องกันหมดเลยอะ เกลือ โอ้โหเซตลมเกลือมาก ยังไม่เจอตึงๆเลยมีแต่ป้องกันอะไรครับเนี่ย มารอบนี้ขอตึงๆขอแบบ ว้าวได้ไหมอ่ะอยากได้อ่ะอยากได้ชำนาญธาตุอ่ะอ่ะทุกคนเราลุ้นนะครับสาม สอง หนึ่ง นาฬิกาถ้วยมงกุฎนาฬิกาถ้วยมงกุฎเยอะๆเลยนาฬิกาถ้วยมงกุฎ โอ้โห ขนนกเยอะจัดนะดูถ้วยก่อน อุ้ย แต่ต้องลุ้นอ่ะเออแต่ผมแบบสองออฟไม่ได้ใช้แต่ว่าเออชำนาญธาตุมันออกยากแหละก็เข้าใจได้โอเคไม่เป็นไรได้อยู่เก็บไว้ก่อน เกลือ เฮ้ยอันนี้สวยอันนี้สวยไปทางดีครับได้อยู่อันนี้เกลือ อันนี้ไปทางดีครับ หมวกชำนาญธาตุโอ้มันรักษาป้องกัน ชีวิต โอ้โห มีชำนาญธาตุมาแค่อันเดียวเองอะ เซตลมมันตึงจริงนะตึงยิ่งกว่าคริมสันอีกอะ มาครับทุกคนรอบนี้นะขอชำนาญธาตุเยอะๆนะครับส่วนของนาฬิกาถ้วยมงกุฎเนี่ยชำนาญธาตุแล้วออฟลองโหดๆอ่ะขอแบบเน้นๆหน่อยนะมา ชำนาญธาตุที่ออฟสวยๆมา อุ้ยถ้วยหมวกเยอะมากนะฮะ อ่ะดูก็ทางด้านถ้วยก่อนเลย เกลือ โอ้โบกายภาพแต่ก็เฉยๆนะ อีกแล้วเหรอกายภาพอุ้ยแต่อันนี้ไปทางดีกว่า อุ้ยโบนัสหินตึงอยู่นะโบนัสหินสวยอยู่ครับผม อุ้ยโบนัสไม้โบนัสไม้ก็โผล่มาอุ้ยแต่อู้สามออฟได้ใช้ได้อยู่ได้อยู่โบนัสไม้ เกลือ โอ้โหไม่เจอคำว่าชำนาญธาตุเลยอ่ะมีบ้างไหมเนี่ย โอ้โหเสียดาย โอ้ยชำนาญธาตุมันไม่ออกเลยเว้ย อ่ะ โอเคฮะก็ เกลือ แล้วก็มาถึงรอบสุดท้ายนะครับรอบนี้แลกได้แค่หกชิ้นละไม่เป็นไรฮะขอตึงๆเลยนะสาม สอง สี่ชำนาญธาตุเยอะๆเลยนะ อ่ะดูด้านขวาบ้าง เกลือ เกลือ เฉยๆอ่ะ อุ้ยอันนี้สวยอยู่นะแต่เนี่ยทำไมชอบให้อัตราคีความแรงคีต่ำจังเลยอ่ะ อุ้ยโบนัสไฟได้อยู่นะภูเต่าอีกแล้วได้อยู่นะเออ อ่ะ ทุกคนครับ เดี๋ยวผมจะตีทีละชิ้นเลย มาเริ่มกันที่ชิ้นนี้ก่อนนะ ขอความแรงคลีนะ มันจะ perfect มาก ความแรงคลีนะ ขอความแรงคลีเท่านั้น ความแรงคลี อุ้ยโจมตีเปอร์เซ็นต์น่ะ มันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะ อืม แต่ถ้าเป็นความแรงคลีจะดีใจกว่านี้นะฮะ มา อุ้ย อัตราคีนะ อัตราคีตึงๆ แล้วคูณสองก็เป็นอัตราคีอีกรอบนะครับ เออ ชิ้นนี้ก็ได้อยู่ ได้อยู่ ขออัตราคีนะ อัตราคี โอ้ย ป้องกันเปอร์เซ็นต์เนี่ย ชอบออกอะไรแบบเนี้ย มา ชิ้นนี้นะฮะ อัตราคลี ฟื้นฟูพลังงาน ก็ไม่แย่ มา หมวกชิ้นนี้นะครับ จะดีมากถ้าออกชำนาญธาตุและลงความแรงคีสองที ขอให้เป็นอย่างนั้น มา อะไรอ่ะ โอ้โห ป้องกันว่ะ แต่ว่าลงความแรงคีหนึ่งที แล้วก็พลังชีวิตหนึ่งที เฮ้ย แต่มันยังดีกว่า ผม ผมสละหมวกเก่าหูเต่าได้ไหม <laughs> อยากจะทิ้งมากเลย ไอ้หมวกอันนี้ยังพอดีกว่านะ เพราะความแรงคีมันลงไง มา ชิ้นนี้ ขอตึงๆได้ปะ แบบลงแบบสุดโต่งได้ไหมอ่ะ อยากเห็นแฟกสุดโต่งอ่ะ นะ สาม สอง หนึ่ง อุ้ย ก็ได้อยู่นะ ก็ได้อยู่ มันก็โอเคอยู่ มา ยี่สิบ ขอความแรงคลีได้ไหม สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ไป เฮ้ย ได้อัตราคลี โอเค โอเค พอรับได้นะ กลางๆ แต่ว่าไปทางโอเคอยู่ มา และชิ้นนี้นะฮะ ที่เป็นชำนาญธาตุที่ผมได้มาแค่ชิ้นเดียวนะครับ มาดูกันดีกว่าว่า ออฟฟิศจะเป็นอะไร และจะลงความแรงคลีหรือไม่ ไป เอ้ย โจมตีเปอร์เซ็นต์ อุ้ย แล้วลงความแรงคลีด้วยนะประเด็น ก็ได้อยู่ อ่า ให้ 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 แต่อยากได้ฟื้นฟูอ่ะ ชิ้น อ่า ถ้าเป็นเซตเนี้ย ผมอยากได้ แอบอยากได้ฟื้นฟูอยู่นะ เออ มาครับทุกคน ปึ๊บ เอ้ย ความแรงคลีว่ะ โอเค ใช้ได้ ใช้ได้ อ่า ให้ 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 เป็นไงบ้างครับทุกคน โอ้โห ผมบอกเลยว่า เฮ้ย แลกก็คุ้มอยู่นะ ได้ ได้โอเคอยู่ประมาณนึงเลยนะครับผม แล้วเพื่อนๆได้ลองไปแลกกันบ้างหรือยังนะครับ ลองคอมเมนต์กันด้วยว่าโอเคไหม เฮ้ย ผมโอเคนะ เออ นะครับผม แล้วสำหรับคลิปวันนี้ผมคงจะต้องขอตัวลาไปแล้วนะครับ เจอกันใหม่ในครั้งถัดไปนะครับ บ๊ายบาย